โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 บริหารงานโดย นางสาวประภาพร วิชัยวงศ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้างขั้นวิกฤต 1 คน ธุรการ 1 คน และภารโรง 1 คน รวมผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 7 คน โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่ ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 30 คน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน และนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 Teach Less Learn More for Happiness เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กด้วยรูปแบบนวัตกรรม 7P สร้างนักเรียนดีมีความสุข 1P Plan ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง ศึกษาสภาพปัญหา ประชุมเพื่อวางแผนกำหนดแผนงานและเป้าหมาย 2P Professional Teacher ครูตรงวิชาเอก จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามศักยภาพ ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนมีคุณภาพที่พึงประสงค์ และมีสุนทรียภาพด้านดนตรี ศิลปะ และกีฬา
เอ้
3P Preparation ผู้บริหารอำนวยความสะดวก และครูเตรียมสื่อการสอน เตรียมแผนการสอน 4P Practices ครูจัดกิจกรรมเชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
บอใบไม้ บนปาก ปากปากคือตัวอะไรปากปลาปลาอยู่ที่ใครปลา
5P PLC ผู้บริหาร ครู จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน 6P Preference ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ประเมินความพึงพอใจ 7 Performance to Proud เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 2. นักเรียนมีผลการทดสอบ RT NT O-NET สูงกว่าระดับค่าเฉลี่ยของประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยผลการทดสอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 อยู่ลำดับที่ 20 ของเขตพื้นที่การศึกษา และจากรายงานผลการทดสอบ นักเรียนที่ได้ 50% ขึ้นไป อยู่ลำดับที่ 14 ของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ผลการทดสอบ NT ปีการศึกษา 2567 ทั้งด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองด้าน และผลการทดสอบ RT ปีการศึกษา 2567 ด้านการอ่านออกเสียง ผลการทดสอบ นักเรียนอ่านออกเสียงได้คะแนนเฉลี่ย 100% ด้านการอ่านรู้เรื่อง ได้คะแนนเฉลี่ย 97.33% คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน 3. นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตั้งแต่ระดับดีขึ้นไป 4. นักเรียนมีสุนทรียภาพด้านดนตรี ศิลปะ กีฬา 5. นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นสูงสุด สอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง 6. ครูทุกคนเป็นมืออาชีพได้รับการยอมรับด้านการสอน 7. ผู้บริหารเป็นมืออาชีพได้รับการยอมรับในด้านการบริหาร 8. โรงเรียนมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและไว้วางใจของชุมชนและสังคม โรงเรียนบ้านป่องมหิดลอนุสรณ์ 6 ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อสร้างนักเรียนดี มีความสุข